ครับเอ่อเบิ้มนะครับหรือว่าครูเบิ้มก็ได้ครับปัจจุบันเอ่อเป็นผู้บริหารสถาบันสอนการแสดง iGreat Diamond นะครับ ซึ่งก็เป็น acting coach ให้กับนักแสดงทั้งในกองถ่ายและก็ที่สถาบันตัวเองครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่คือกระทบกับสถาบันหนักมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อลูกศิษย์และผู้ปกครองเนี่ยไม่กล้าที่จะมาเรียนนะฮะซึ่งพอไม่มาเรียนเราก็ไม่มีรายได้ทีนี้ตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงสองจนถึงสามนี่คือแบบ ตอนนี้คือแย่มาก <laughs> คือจริงๆอ่ะมีคนแนะนำหลายๆอย่างมาแบบเออลองกินนู่นไหมลองกินนี่ไหมเพื่อแบบเสริมภูมิคุ้มกันเออช่วยกันโรคอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบก็ลองทุกอย่างอ่ะแต่ก็ยังกลัวอยู่ดีฮะยังยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็มีรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องมาแนะนำแล้วแบบว่าพี่เบิ้มลองดูไหมตัวเนี้ยเจ้า ดี ทรี IMM U เนี่ยนะครับมันดีมากๆเป็นวิตามินนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือชงง่ายและก็เป็นวิตามิน ดี สาม ที่แบบมีสารสกัดมาจากกระชายขาวขิงแล้วก็ชะเอมนะฮะซึ่ง ชงง่ายมากๆเลยเพราะว่าเป็นผงด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะฮะหุยพอดื่มแล้วรู้สึกแบบมันเริ่มต้นเลยคือชุ่มคอมากรู้สึกสดชื่นรู้สึกแบบแล้วที่สำคัญคือมีกลิ่นหอมด้วยนะรู้สึกแบบ เออมันมันเหมือนทำให้เราผ่อนคลายลองมากับตัวแล้วรู้สึกว่ามัน มัน จากการที่เราเป็นโรควิตกจริตอะตอนนี้เรารู้สึกเออสบายใจมากขึ้นคือตอนนี้จะบอกว่าทุกคนในครอบครัวดื่มกันหมดแล้วคือโดยเฉพาะคุณแม่อย่างเงี้ยคือท่านเป็นคนที่แบบทานอะไรค่อนข้างยากถ้าเป็นอะไรที่แบบไม่อร่อยรู้สึกแบบ แกเอียนแกเอียนคออย่างเงี้ยคือจะไม่ทานเลยอะไรเงี้ยจนพอมาเจอตัวเนี้ยฮะ โอ้โหตอนนี้คือติดกันทั้งบ้านก็คือตอนนี้พอประเทศเริ่มเปิดขึ้นมาเนี่ยลูกศิษย์ก็เริ่มมาเรียนใช่ไหมครับทุกคนก็บอกว่าเอ้าทำไมครูเบิ้มถึงแบบไม่วิตกจริตเหมือนเดิมเมื่อก่อนนี่คือแบบใครเข้ามานี่คือจะกลัวมากแต่ตอนนี้เรามีภูมิคุ้มกันดีแล้วไงก็พอลูกศิษย์เข้ามาใช่ไหมครับเราก็นี่เลยแนะนำเรามีกล่องนี้วางอยู่เลยนะครับเจ้า ดี ทรี IMM U นะฮะซึ่งวางอยู่ตรงโต๊ะทำงานเลยเด็กๆมาถามทำไมครูเบิ้มไม่วิตกจริตแล้วไม่กลัวแล้วหรอโควิดคือจริงๆอ่ะกลัวคือทุกคนต้องกลัวนะไม่ใช่ว่าเราจะกาดตกแต่ว่ามันเป็นความสบายใจที่เรารู้สึกว่าเออเรามีภูมิคุ้มกันคือจริงๆอ่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะคือปกติตอนไปฉีดวัคซีนมาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนร่างกายมันแบบเหมือนปรับสภาพไม่ค่อยทันนะออดๆแอดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีรุ่นน้องมาแนะนำแล้วก็เริ่มดื่มตัวนี้รู้สึกว่าเออร่างกายกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติเหมือนก่อนที่แบบก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนหรือก่อนที่จะแบบมีโควิดอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่า เออเราเราดูแข็งแรงดูกระชุ่มกระชวยทุกวันนี้คือตื่นเช้ามาออกกำลังกายแล้วก็ดื่มเจ้าตัวนี้แหละฮะก็ตอนนี้ขาดไม่ได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียน <laughs> ที่ออฟฟิศที่ทำงานด้วยนะครับก็ต้องมีตัวนี้ติดบ้านไว้เลย
D ทรี IMM U หนึ่งกล่อง ยี่สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษซื้อตอนนี้แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง และสุดคุ้มกับ สอง กล่องจากปกติ สามพัน บาท เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาท ยังไม่พอ แถมทันทีฟรีๆอีก สาม กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 แปด